สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะมารีวิว TRESemmé Mist Spray Volume Straight Lock System นะคะ เขาบอกว่าสำหรับผมยืด volume หรือว่าผมหนีบตรงนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยล็อกล็อกผมตรง volume ให้สวยชัดนะคะ อันนี้ดูผมจริงหญิงไปก่อนนะคะ ตรงก็ไม่ตรงหยิกก็ไม่หยิก volume ก็แปลกๆนะคะ ชิโดชิเด ก็อันนี้เขาบอกว่าให้ฉีดก่อนหรือว่าหลังไดร์ก็ได้ อันนี้หญิงฉีดก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ไดร์ด้วย ไม่หนีบตรงด้วย เพราะวันนี้หญิงจะมาม้วนโลนะคะ คือจะไม่ใช้ความร้อน เราจะมาทดลองใช้กันแบบที่อีกแบบนึงอ่ะ เออเขาบอกว่าให้ใช้กับไดร์หรือว่าที่หนีบผมเราไม่ใช้ค่ะ เราม้วนนะคะ ม้วนม้วนไป เขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยแบบว่าล็อกผมนะคะ ผมตรงแล้วก็ให้มี volume ด้านปลาย งุ้มปลายอย่างเงี้ย เขาบอกว่าล็อกได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แต่อันนี้เราไม่ใช้ความร้อนดูซิว่าจะได้นานหรือเปล่านะคะ ก็พอฉีดก่อนแล้วก็ม้วนเสร็จแล้วใช่ไหมหญิงก็มาฉีดฉีดฉีดอีกทีนะคะ บริเวณที่ม้วนนะคะ ม้วนปลาย ดูซิว่าไอ้ผมชิโดชิเดหรือว่าปลาย อันนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะ เอาผ่านไปสิบนาทีแล้วเอาออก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  เป็นไงคะ คือปลายงุ้มจริงๆอะแล้วแบบอยู่ทรงด้วยนะ แล้วผมก็ไม่แข็ง แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวด้วยนะ และไอ้ที่มันชิโดชิเดเนี่ยหายไป อันนี้คือจะจัดหน้าม้านะคะ คือว่าถึงแม้ผมชิโดชิเดมันก็แอบเคยตัดหน้าม้านิดนึง หน้าม้าอาจจะสั้นยาวแปลกๆนะคะ เพราะว่าตัดมานานแล้ว คือผมดูดูดีอะดูแบบว่าออกงานพีเรียดได้ ชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีทริปด้วยนะ
ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
ทิปก็คือถ้าอยากยกโคนผมนะคะก็ก้มหัวแล้วก็ฉีดเจ้าสเปรย์ตัวนี้นะคะ โคนผมเราก็จะยกขึ้นมานะคะ ดูเป็นธรรมชาติ ก็อย่างที่เห็นนะคะ หญิงทำผมเสร็จก็เล่นนู่นเล่นนี่ หน้าม้าอาจจะมีหลุดลุ่ยบ้าง แต่ว่าปลายผมงุ้มนี่สวยเลิศมาก อยู่ได้นานชอบ